ขอบคุณด้วยกำลังแรงใจครับแฟนคลับแฟนเพลงพี่น้องชาวในเขตหนองบัวแดงพี่น้องชาวใหญ่โพ ที่ให้เกียรติให้โอกาสในค่ำคืนนี้ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการ ท่านในอำเภอท่านปลัดอาวุโส ขอได้ท่านนายกในเขตอำเภอของเรา ทุกๆตำบล นี่คืองานบุญประจำปีของพี่น้อง ชาว หนองบัวแดงชัยภูมิครับ นี่คือลูกหลานอีสานนครศิลป์นครในความสุขความบันเทิงหมอลำมิติใหม่ของคนรุ่นใหม่ ฤดูกาลที่สามที่สร้างสรรค์ผลงานเพื่อแฟนเพลง วันนี้ขอบคุณทีมงานไลฟ์สด กลุ่มเปิด ผ่านแฟนเพจอีสานนครศิลป์ครับ ผู้ปิดทองนำพาในค่ำคืนนี้จากนักดนตรีจากจรัสแปด ระบบ lighting จาก ที แอล Lighting โดยพี่หนึ่ง พร้อมด้วยจักสาวร่วมกับโชคปะบา พร้อมด้วยแดนเซอร์สาวสวยหนุ่มหล่อจากชำเลืองแดนโชว์สวยๆจากโกเอฟชำเลืองโชว์ ผู้สนับสนุนหลักครับ โรงพยาบาลสัญญกรรมมัตเตอร์พีนกลเป็นคลินิกฟิตเนสค่ะยาสีฟันฟินแดนผลิตภัณฑ์ผงซักผ้าเป็นแอนซอย ดาริกแอปเปิล
ยังรักยังห่วงผมอยู่หรือเปล่า ยังรักยังเชียร์เหมือนเดิมไหม แฟน ยังห่วงยังแหน ห่วงแฟนที่อยู่ไกล ไกล
จากเด็กหนุ่มบ้านนาตามหาฝัน สู่วงการแสงสีที่ส่องสม ออกไร่รำขับกล่อมแฟนทั่วไทย กำลังใจจากแฟนนั้นที่ได้มา หมอลำในดวงใจคือฉายาแฟนมอบให้ เจมส์ยอดไผ่คนนี้ที่ห่วงหา หมอลำปิติใหม่ของคนรุ่นใหม่พร้อมเมตตา เด็กบ้านนาคนนี้ไม่ลืมพระคุณ
ละขอบพระคุณ แฟนทุกท่าน ฝากเสียงลำวันวาน มาวอนท่านด้วยใจซื่อ แฟนผู้ฟังยังจำเจอได้บ่นอแม่ป้าศรัทธาท่านผู้สุคน เสียงปรบมือดังจน จน ย้ำออกว่าแถลงก่อนฝากเสียงลำมาวอนให้ซอยเชียร์ได้เด้อทาน ยังบ่ดังให้คอยช่วยเป็นแรงใจให้สู้ต่อ ฝากอีสานนครศิลป์แน่เด้อพ่อ ฝากแน่เด้อคุณแม่ หมอลำดาวดวงน้อย มาวนทานเป็นซอยเชียร์ โอ้ย เด้อแฟนเอ้ย
หมอลำมิติใหม่ของคนรุ่นใหม่ นี่คือหัวหน้างาน พระเอกหมอลำในดวงใจ เจ ยอดไผ่ศิลปินจากหนุ่มบ้านนาเมืองมุกดาหารสร้างสรรค์ในฤดูกาลที่สามครับ
เจมส์ยอดไพศาลพี่น้องชาวหนองบัวแดงพี่น้องชาวชัยภูมิพี่น้องจากหลายสถานที่พี่น้องจากหลายชมรมครับ ยังจำได้บ่นอแฟนแฟนเมื่อก่อนเคยเชียร์กันแน่นแฟนจะแฟนห่มห่อฝากเสียงมาบอนกล่าวจากหมอลำคนเก่ายังจำได้ บ่นอ เสียงนี้ที่เคยคุ้นยังเคยได้รับไออุ่นย้ำที่ได้พบพอ หลายคนตั้งตาเฝ้ารอเมื่อใดนอสิได้มาพบกันลูกอีสานใจนี่มันเกินร้อยปากความหวังน้อยๆไว้คอยเติมฝันความรักและความเมตตาที่มอบให้มายังคงสำคัญหากบ่มีแฟนเพลงในวันนั้นที่คอยประกันป่านนี้คงรวย ราเห็นบ้องฟ้าเห็นดาวลายน้อยจรัสแสงส่องใจคนใดชื่นชมบางหน่วยลมจมลับดับหายบางหน่วยใกล้มาแทนคนเห็นน้ำยองย้ำขัดพ้องยังมีน้องพี่นำใจนี้เตรียมหล่นมาไล่ของใส่คอ ยังรอรับความเมตตาเสียงจากหมอลำบานป่ามาแล้วกับท่าน อีสานบ้านเกิดเมืองนอนฝากเสียงมาเบาวอนยำลำร้องไห้หลายปีที่ยังสืบสานอยู่ในวงการหมอลำบานเออเอาหากว่าเหงาหรือแม่นเกิดหอดยังรอรับอ้อมกอดจากแฟนเพลงยามเหงา หมอลำมิติไม่ยังเป็นน้องมาไอ้ฝากไว้ในเด้อหมู่เจ้า ซอยเบิ่งแยงลูกหลานบ้านเฮานครสินคือเก่าหมอลำในดวงใจ ยัง คิดถึงผมยังซาบซึ้งในความเมตตาทุกรอยยิ้มที่แฟนส่งมา เหมือนว่าไม่ห่างไปไหน เฟซไลน์เคยส่งมาถามทุกถ้อยคำยังคอยเก็บไว้ ฝากผลงานหมอลำในดวงใจเอาไว้สักหนึ่งคน ไหลพันคงยังโง่มาคงอวยดาวไหลด้วยจรันฟ้าดาวฟ้าแจ้งสองสายฝากเอาไว้อีกน้ำแน่จากดวงขอเป็นดวงดารา ส่องแสง ให้คน ยอง ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่พรนะครับเด้อ ขอบคุณครับ ครับผม แม่จ๋าแม่ไปมันสาวให้ลูกที หัวใจลูกนี้เต็มที่แล้วแม่ เอ้ยกลัวหนุ่มบ้านไกล จะมาแย่งน้องไปเชยเรียบหน่อยเถิดนะแม่เอ้ยอย่าเฉยเมยให้เสียเวลา ข้าน้ำนม แม่ที่ผมได้ ดื่มลูกยังไม่เคยลืมได้บวชตั้งหนึ่งพัน ษา ครองไตรจีวรเดี๋ยวนี้ก็สึกออกมา อยากมีเมียแม่จ๋า หวังว่าแม่คงเห็นใจ ไม่ขอให้ผมทนนอแม่ขันบ่ไปยำแย่ตายทิมอีหลี ใจเดียวนี้ตกระวังความรักแสนสิหักหัวใจแล้วก็ไปแล้วเขานี้ แม่มีลูกสะใภ้ ต่อไปก็คงมีหลานผมได้ แต่งงานแม่นั้นก็ คง สบายไปนะแม่นะ ไปมันไว้ก็อ่อนก็ได้ แม่บอกว่ารักลูกชายต้องหาให้ได้สะใภ้คู่กันวันแต่งงานแม่นั้นคงมี สุข เห็น โลกได้เป็นฟังเป็นฟ้า ผมคงเป็นผู้ใหญ่ ย่อมได้มีภรรยา ตกลงไปนะแม่นะ นะแม่แม่ใจดีดีมีของมันขายค่อยโหนอแม่ไปซื้อแหวนใส่ก้อยสมให้ผู้สาวปวดเจ้าเจ้าเต็มที่แล้วหัวใจขันบ่ไปขอนะ ย่านบ่ยัง เป็นคนแพ้ ขอบคุณทุกๆเรามานำใจขอบคุณทุกๆแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องนะครับเด้อ แต่งกับเขาเถิดน้องผู้ครองที่สมกัน แม่ท่านคงหมายมันอยากให้ลูกนางได้คนดี พี่รู้อยู่แก่ใจว่าพี่ไม่คู่ควรน้องนางขอไปตามทางชีวิตคนข้างถนน สมกับแม่น้องดา ว่าไอ้เศษเด่นคน คำนี้ก้องอยู่หูตน จนและต้องเจียมเตรียมเถิดลาวันวิวาที่น้องของน้องรออยู่อายสู่เขาบ่ได้ คนไทยตำสกุลโลกมีบุญพนวดแกงศักดิ์ศรีพี่นี่เป็นคนทุกคู่คงบ่มีใด ไล่มันไปลูกเอ้ยอย่าสนมันเลยให้เสียเวลาไอ้คนขี้เหล้าเมายาอย่าให้มาชายคาบ้าน เรา เศร้าสุดทรมานเสียงคำประจานจากคนในเล็บแดงถูกด่าเหมือนดังคอยแกล้งที่แสลงช้ำในดวงใจ ไปเถิดลาให้ตามใจเพิ่นสาเอาหน้าให้แม่ฟังเท่าแก่เพิ่นเว้าโตเจ้าอย่าลืนของให้แม่น้องหน้าใหญ่ทองกองเพิ่นกับเศรษฐีเงินทางเอมอย่าห่วงลาเอ ละเด้อน้อง ขอบคุณทุกเสียงปรบมือขอบคุณทุกๆรอยยิ้มครับผู้ใดปรบมือให้ลำไม่รวยนะครับเด้อ ผู้ใดปรบมือตึกหวยรางวัลที่หนึ่งงวดสิมานี่ครับ
สาธุ
โอ้คันว่าถึกหวยเนี่ยตบคักตบแน่
จะเป็นมีแต่ผู้อยากรวย
หมูเจ้ากระตบน้ำเพลินตี
ตบแต่เนาะ
ตบแล้วเนาะเขาอยากถึกเนาะ
ตบมันเทียบพระท่านคืนพุ่น
<laughs>
โอ้ยมันบ่ถือกย่ำได้ลูกพี่นะ เอาก่อนอื่นครับกราบสวัสดีบินบอกแค้นแป้นหมอลำพี่น้องทั้งหนองบัวแดง
ครับ
นะครับพี่น้องทั้งชัยภูมิพี่น้องจากหลายสถานที่พี่น้องจากหลายชมรมครับเดินห้างให้กำลังใจแรงใจลูกหลานอีสานนครศรีสลับคำขึ้นมานีอุ่นหนาฟ้าคัง นะครับ
แน่นครับ
แน่น
แน่นอีหลีคันยับสังกะสีได้ก็สิเข้าอีกได้นี่
บอ สุดเท่านี่แน่น
แน่น
เออ
ตอนนี้
พยาบ้านสิบ่เว้าดอก
เอาจังสี่หัวหน้าขออนุญาตแป๊บหนึ่งหัวหน้าจังบอกกับพี่กับน้อง
ครับ
ครับ
พี่น้องที่อยู่น่าจะสังกะสีเส้นนั้นแล้วก็สังกะสีเส้นนี้นะครับเดี๋ยวทางในอำเภอกับท่านปลัดอาวุโสเพื่อนสิเพื่อนสิถอนดอกไฮเดอร์แล้วบัดที่นี่ให้พี่น้องได้ม่วนน้ำกันทั้งพุ่นเด้อสวดสวดเนี่ย
ครับผม โอ้ สวดสวดในท่านในอำเภอกับท่านปลัด
ขออนุญาตทีมงานสังกะสีนะครับเก็บน่าจะไอหลังจากนั่นละอันส้นส้นมอง
ครับ
ลีโอเนี่ยละ
เออต้น
เก็บไปเลยนะครับเดี๋ยวเพื่อนสิทยอยเก็บเพราะฉะนั้นพี่น้องอยู่มองสังกะสีฟังหลังมิกเนี่ยนะครับให้ยับมาจะหน่อยเพราะว่าให้เจ้าหน้าที่ให้ทีมงานเฮาได้เฮ็ดงานสะดวก
อ่า ครับ
แมนครับผม
นะครับเพราะว่าพี่น้องอยู่ภายรอบนอกนี่ประมาณแสนกว่านะครับ
อ่าฮะ
แสนกว่านี่
แสนกว่าคน
เตี้ย
แสนแสนแสนสาหัสเนี่ย
ตี โอ้เพิ่นอยากเข้ามาเนาะเข้าใจพี่เข้าใจน้องธรรมดาละงานฟรี
เพิ่นอยากเข้ามา เออเพิ่นอยากเข้ามาครับ
บอกเขา
ว่า
ซุ่มนี่บ่ต้องออกมา
<laughs> เป็นยังก็บางสัน
เจ้าเล่นกันสองคนเลย
เออ
<laughs>
ได้เล่นได้ตลกนะ
ครับผมผม อ่าก็ขออนุญาตแป๊บหนึ่งเนาะไอ้ทั้งหลังเด้อหลังมิกนะครับพี่น้องหลังมิกพี่น้องถอยออกจากหน่อยหาลังเทียมมันหลุมทับเดี๋ยวขออนุญาตทีมงานสังกะสีนะครับอันนี้ฝากแจ้งมาจากทางทางในอำเภอท่านปลัดของเรานะครับเพิ่นสิเปิดสังกะสีเบิ้งนี่ละเบิ้งนี่แต่ว่าเบิ้งข้างนี่เพิ่นมาเปิดให้เด้
ครับ ครับ กันไว้ซะก่อนเนาะ
ครับ
กันไว้ซะ
กันไว้
เพื่อความ
ก่อน
ก่อน
ปลอดภัย
ให้พี่น้องเข้าใจว่าเป็นหยังคือออมสังกะสี
ครับ
ครับ
เนื่องจากการดูแล
ครับ
แมนครับเพราะว่าพี่น้องมันไหลอำเภอพี่น้องไหลตำบล
แมนครับผม
นะครับห้างเทียมเมืองหมอลำห้างเทียตีกันเพิ่นมันเมืองบ่บ่เมืองบ่เหมิด
ครับผม
เพิ่นก็เลยกันไว้เอาเรียนเชิญหัวหน้าครับ
อืม
เนื่องด้วยทีมงานอีสานนครศิลป์พร้อมนะครับวันนี้ก็บอกขึ้นมาพี่น้องสิมาให้กันและใช้แรงใจหลายปันนี้
หลายครับ
นะครับก็เลยมาเอาอ้อมซัมมี่เนาะท่านในอำเภอท่านในอำเภอเฮาก็เลยอ้อมไว้ซัมนี่แต่มาเอาหลังจากนี้เพิ่นเปิดออกให้แล้วแต่มาพี่น้องเด้อนะครับขอความร่วมมือน้ำอีปออีแม่
แมนแมนแมนครับ ครับ ครับ
นะครับให้ความร่วมมือกับทางท่านเจ้าหน้าที่
ถูกต้อง
นะครับทั้งท่านคณะเจ้าภาพเมื่อนี้นะครับถ้าเฮาบ่มีปัญหาอีหยังกันเลยเบิ่งหมอลองหมอลำจนฮอดหกโมงเช้า
หกโมงเช้าขอเสียงคนอยู่หกโมงเนี่ย
ครับ
นี่ละผู้สีเมื่อนอนก่อนโมเสียงดังๆนี่ละ
เมื่อนี้เตยเป็นเตยล่ำเป็นล่ำครับพี่น้องโศกเป็นโศกเขาเลี้ยงเขารถเขาบาเต็มแท้
ครับ อ่ะฝากผลงานการแสดงระดับเวทีของลูกหลานอีสานนครศิลป์ไว้น้ำปีน้ำนองมิตรหมอแคนเป็นหมอลำพี่น้องที่อยู่ด้านหน้าเวทีและก็พี่น้องที่อยู่ทางด้านไลฟ์สด
ครับ
ขอบคุณไปยังทีมงานเถิงนะครับที่มื้อนี้มาไลฟ์สดให้พี่ให้น้อง
แมนครับ
นะครับได้เบิ่งได้ชมกันทั่วโลกเลยตอนนี้คนที่เบิ่งอยู่ตอนนี้ครับพี่น้องมาเบิ่งกันเบิ่งงานของเฮาผ่านทางไลฟ์สดตอนนี้อยู่ประมาณ สามสี่ พันกว่าคน
ถูกต้อง
นะครับพี่น้องที่มาเบิ่งหมอลองหมอลำเฮาไก่ความรับมือพร้อมเพิ่นสิจังสิได้ว่าบ้านเฮาเนี่ยมันเป็นตาแพงเป็นนาฮักเนาะ
แมน อืม ชัยภูมิเป็นตะกอดคือหยังเนี่ย
เป็นตา
เป็นตะกอด
อ๋อ
โอ้เนาะ
ไปไปเจ้าของนะ
คันหันหน้าใส่กันนะมันเป็นยังสี่สองคนนี่ <laughs>
ส้มนี่หันใส่กันยังไข่เด้
เออ
แต่ว่าเพื่อนนี่ลอยไปผู้เดียว
เนี่ย
ไปว่าไปจากเที่ยดอก
เอาฝากผลงานการแสดงพี่น้องมีบุญมีงานยังไม่มีมหรสพสมโภชเสพกันฝากไว้อีกหนึ่งทางเลือกหมอลำมิติใหม่ของคนรุ่นใหม่อีสานนครศรีในฤดูกาลที่สามพี่น้องชมผลงานการแสดงของลูกของหลานแล้วสลับคำขึ้นมานีพี่น้องอย่าเอาผลงานไปเปรียบเทียบกับวงใหญ่ๆหรือว่าวงบรมครูเพลินนะครับลูกหลานอีสานนครศรีนะครับเลียนน้ำพอกอน้ำคู่นะครับอันใดดีกระจังเฮ็ดน้ำเพลิน
เออ ครับ ครับ แมน
นะครับอันใดบ่ดีลูกหลานกสิปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆให้ถืออกถือใจพี่ให้ถืออกถือใจน้องสิ่งใดดีพี่น้องเบิ่งแล้วมันสวยมันงามรับกลับขึ้นมาบ้านสิ่งใดบ่ดีพี่น้องส่งกลับขึ้นมาทางทีมงานทีมงานพร้อมสิปรับปรุงแก้ไขให้ถืออกถือใจพี่ให้ถืออกถือใจน้องพอกันอีกช่วงหนึ่งล่ำเรื่องต่อก่อนครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ สวัสดีสว
ครับพี่น้องนี่คือหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานครับ ฝากพี่ฝากน้องซอยเชียร์ซอยสนับสนุนน้ำแน่โอ้ยดีอกดีใจครับพี่แต้ม
ดีใจ
พี่น้องอยู่ทั้งนอกสังกะสีอยู่ประมาณอีกหมื่นกว่าคน
แม่